แรนดอม1นาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ไกด์ไลน์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องนิ่งสักพักนะคะ ปล่อยวางกับปัญหา อีโก้อัตตา แล้วก็ทำใจให้เป็นอิสระ เยียวยาบาดแผลและเรื่องบางเรื่องที่มันเป็นเหมือนวิบากกรรม ที่อาจจะเป็นการกระทำของคนอื่น การทุจริต การคดโกง การโยนปัญหามาให้กับคุณ หรือการติฉินนินทา สิ่งเหล่านี้จะบล็อกโชคดี เพราะงั้นอย่าไปโฟกัสสิ่งเหล่านั้น ให้โฟกัสที่พลังงานบวกภายใน พลังงานความรักความเมตตา ความโชคดี จะดึงดูดกลับเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าอุปสรรคขวากหนามจะมากแค่ไหน จะมีศัตรูหมู่พญามารคอยขัดแข้งขัดขาแค่ไหนก็ตาม ถ้าสายตาคุณโฟกัสอยู่ที่ความเป็นไปได้ ความรักความเมตตา ไวบเรชันที่ดี คุณจะนำพาโชคดีเข้ามาไว้กับตัวคุณ ไม่ว่าใครจะพยายาม ตัดแขนตัดขา ตัดโอกาสคุณ เขาจะทำไม่สำเร็จ เพราะงั้นอย่าให้พลังงานลบมาเกาะติดตัวคุณนะคะ คิดดีทำดีพูดดี เชื่อว่าสิ่งดีๆจะอยู่กับคุณค่ะ